เพราะบ้านคือวิมานของใครหลายๆคน ไม่เพียงแค่เป็นพื้นที่พักผ่อนกายและใจในยามที่เหนื่อยล้า หากแต่ยังเป็นพื้นที่แห่งความอบอุ่นและความสุขของสมาชิกทุกคนในครอบครัว แต่บ้านอาจไม่เป็นดั่งเช่นวิมานหากต้องประสบกับเหตุอุบัติภัย ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา คนไทยทั่วทั้งประเทศล้วนต้องเผชิญกับเหตุอุบัติภัย อันเกิดจากฝีมือมนุษย์ และภัยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่บ่อยครั้ง และนับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น สำหรับกรุงเทพมหานคร การเจริญเติบโตของจำนวนประชากร ประกอบกับการขยายตัวอย่างรวดเร็วของเมือง ได้ส่งผลทำให้ทุกพื้นที่ของกรุงเทพหนาแน่นและแออัดไปด้วยบ้านเรือนประชาชน ซึ่งเมื่อมีเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นในแต่ละครั้ง จึงทำให้ยากแก่การเข้าควบคุม ป้องกัน และแก้ไขความเสียหาย สำนักการโยธากรุงเทพมหานคร ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการให้ความรู้และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชน เพื่อให้มีการเตรียมพร้อม ป้องกัน รับมือ และแก้ไขกับภัยที่อาจเกิดขึ้นในบ้านของตนเอง ซึ่งจะเป็นการช่วยลดค่าความเสียหาย อันจะเกิดแก่ชีวิต รวมถึงทรัพย์สินของประชาชนได้ในระดับหนึ่ง สวัสดีครับ ผมนายช่างใหญ่แห่งการสู้ภัย วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอุบัติภัยต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับบ้านของเรา ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องเผชิญ และฟันฝ่ากับอุบัติภัยเหล่านั้นไปให้ได้ แต่การที่จะรับมือกับอุบัติภัยอย่างถูกต้อง เราควรที่จะมีความรู้ในการเตรียมความพร้อมให้กับบ้าน รวมถึงตัวเราเองและคนในครอบครัว แต่จะต้องเตรียมตัวอย่างไรนั้นถ้าอยากรู้ งั้นตามผมไปดูกันเลยครับ จากเหตุการณ์มหาอุทกภัยในปี 2554 ประชาชนในหลายพื้นที่ของกรุงเทพต้องเผชิญกับความเดือดร้อนทุกข์ยากแสนสาหัส โดยเฉพาะประชาชนที่บ้านจมอยู่ในน้ำยาวนานนับเดือน และแม้ในวันนี้วิกฤตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่เนื่องจากกรุงเทพตั้งอยู่บนพื้นที่ต่ำจึงทำให้ไม่อาจหลีกเลี่ยงกับปัญหาน้ำท่วมได้ ตอนนี้เรามารู้จักกับวิธีการเตรียมการป้องกันและรับมือภัยน้ำท่วมอย่างถูกต้อง ทั้งก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ เพื่อเป็นการบรรเทาความรุนแรง รวมถึงลดความเสียหายที่จะเกิดต่อชีวิตและทรัพย์สินของทุกคนกันครับ ก่อนเกิดเหตุ เตรียมตัวโดยติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวอยู่เสมอ เตรียมบ้านโดยการทำการตรวจสอบสภาพบ้านทั้งโครงสร้างภายนอกและภายใน หากพบว่าชำรุดให้รีบติดต่อช่างมาทำการซ่อมแซม เตรียมข้าวของเครื่องใช้ โดยจัดเตรียมน้ำดื่ม อาหารและยาให้เพียงพอสำหรับการอุปโภคและบริโภค พร้อมยกเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นบนที่สูง เตรียมสัตว์ สวมปลอกคอพร้อมติดชื่อและหมายเลขโทรศัพท์เจ้าของเผื่อไว้ในกรณีที่เกิดการพลัดหลง เตรียมใจตั้งสติเพื่อรับมือกับภัยน้ำที่กำลังจะมาถึง และควรเตรียมใจยอมรับกับความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับตัวบ้านด้วย ขณะเกิดเหตุ หากเกิดเหตุน้ำท่วมอย่างกระทันหัน ให้รีบหนีอย่างมีสติ โดยจัดลำดับความสำคัญสิ่งที่ต้องทำก่อนหลัง เช่น นำคนชรา ผู้ป่วย เด็กและสัตว์เลี้ยงออกจากบ้าน หยิบสิ่งของสำคัญ เช่น เงินสด เอกสาร หลักฐานสำคัญต่างๆ ติดตัว หลังเกิดเหตุ เมื่อสถานการณ์กลับคืนสู่สภาวะปกติ ลำดับแรกก่อนที่จะเข้าไปทำความสะอาดบ้าน ให้เตรียมอุปกรณ์ในการป้องกันตนเอง เช่น รองเท้าบูท หน้ากากอนามัย ถุงมือยาง อุปกรณ์ขัดล้าง หลังจากนั้นทำการตรวจสอบความเสียหายของบ้านทั้งภายในและภายนอก ขอให้คุณจำไว้ ไม่มีสัญญาณเตือนภัยใดๆ ที่สำคัญเท่ากับการรู้เท่าทัน มีสติ และเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักการโยธากรุงเทพมหานครเหตุไฟไหม้หรืออัคคีภัย เป็นภัยพิบัติร้ายแรงที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และสามารถลุกลามไปยังบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงได้ ภายในระยะเวลาเพียงเสี้ยววินาที น่ากลัวมากเลยใช่ไหมล่ะครับ ไฟไหม้แต่ละครั้งสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินประชาชนอย่างมหาศาล โดยเฉพาะกับบ้านอันเป็นที่อยู่อาศัยของเรา และเพื่อเป็นการป้องกันความสูญเสียไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกๆคน ตอนนี้ เรามารู้จักกับวิธีการป้องกันตนเอง รวมถึงคนที่คุณรัก จากเหตุอัคคีภัยกันเลยครับ ก่อนเกิดเหตุ ในการสร้างบ้านควรเลือกใช้วัสดุกันไฟ หรือฉนวนกันความร้อนต่างๆ เพื่อช่วยลดความร้อน ส่วนประตูหน้าต่างที่ติดเหล็กดัด ควรทำให้สามารถเปิดเข้าออกได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ควรจัดข้าวของแยกอย่างเป็นหมวดเป็นหมู่ และไม่วางไว้ใกล้กับวัตถุที่สามารถติดไฟง่าย พร้อมฝึกซ้อมวิธีใช้อุปกรณ์ในการดับเพลิงให้กับสมาชิกทุกคนในครอบครัว ขณะเกิดเหตุ เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ให้พยายามตั้งสติ แล้วรีบโทรแจ้งเหตุที่หมายเลข 199 นำคนชรา ผู้ป่วย เด็ก และสัตว์ออกจากบ้านก่อน จากนั้นนำสิ่งจำเป็นและทรัพย์สินมีค่าออกมาจากตัวบ้าน หลังเกิดเหตุ ให้สมาชิกทุกคนช่วยกันสำรวจความเสียหายของตัวบ้านและทรัพย์สิน ในกรณีที่บ้านไม่ได้รับความเสียหายมากนัก ให้ช่วยกันวางแผนปรับปรุงซ่อมแซม แต่หากต้องสูญเสียบ้าน การพักอยู่ในศูนย์อพยพชั่วคราว เป็นทางออกที่ดีที่สุด เรื่องแบบนี้ควรจดจำไว้ให้ดี ที่สำคัญต้องปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมอาคารอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะผู้ที่ทำการก่อสร้าง ดัดแปลง เคลื่อนย้าย หรือเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์อาคาร จะต้องยื่นเรื่องขออนุญาตกับทางเจ้าหน้าที่ให้ถูกต้อง ไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักการโยธา กรุงเทพมหานคร แผ่นดินไหว ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้น เพราะการสั่นไหวของแผ่นดินในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งได้ส่งผ่านพลังงานในรูปแบบคลื่น โดยผ่านตัวกลาง เช่น ชั้นดิน หรือหินใต้ผิวโลก จนเกิดการเสียดสี ชน และมุดตัวกันของชั้นดิน ซึ่งส่งผลให้เกิดการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก สำหรับกรุงเทพมหานคร แม้จะอยู่ไกลออกไปจากรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก แต่ก็ตั้งอยู่ใกล้กับรอยเลื่อนแขนงย่อยของแผ่นดิน อาทิ รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ รอยเลื่อนด่านเจดีย์3องค์ ประกอบกับสภาพทางภูมิศาสตร์ และธรณีวิทยา มีสภาพเป็นชั้นดินอ่อน เมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในบริเวณรอบๆประเทศไทย ก็จะส่งผลทำให้คลื่นแผ่นดินไหว สามารถขยายความรุนแรงเพิ่มขึ้นได้ 2-3 เท่า แผ่นดินไหวสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกเวลา และไม่มีสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าที่แม่นยำ แม้ว่าจะมีการป้องกันอย่างดีที่สุดแล้ว แต่การรู้จักเรียนรู้วิธีป้องกันตนเองติดตัวไว้ย่อมจะเกิดประโยชน์ ลดความสูญเสียทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินของคุณได้ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมารู้จักกับวิธีป้องกันตนเอง และคนที่คุณรักจากเหตุแผ่นดินไหวกันแล้วครับ ก่อนเกิดเหตุ หมั่นตรวจสอบความแข็งแรงของโครงสร้างตัวบ้าน หากพบว่าชำรุดให้รีบดำเนินการซ่อมแซมทันที เก็บข้าวของเครื่องใช้ถูกที่ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ ให้ผูกหรือหาที่ยึดให้แน่นกับพื้นผนังบ้าน จดจำตำแหน่งวาล์วแก๊ส วาล์วน้ำ และสะพานไฟให้ได้ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นให้รีบตัดกระแสไฟฟ้าทันที ศึกษาวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น รวมทั้งวิธีใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ อาทิ ถังดับเพลิง เพื่อใช้ในยามจำเป็น ขณะเกิดเหตุ พยายามควบคุมสติ หากอยู่ในบ้านให้หมอบใต้พื้นโต๊ะ หรือใกล้กับกำแพงด้านในของบ้าน พร้อมใช้แขนป้องกันศีรษะและคอ ถ้าอยู่ในที่โล่ง หรือกำลังขับรถให้รีบหยุดทันที โดยอยู่ให้ห่างจากเสาไฟฟ้าใต้สะพานและป้ายโฆษณา ขณะเกิดเหตุห้ามใช้เทียน ไฟแช็ก หรือสิ่งที่จะทำให้เกิดประกายไฟ เนื่องจากอาจมีแก๊สรั่วอยู่ในบริเวณพื้นที่ หลังเกิดเหตุ ควรรีบตรวจสอบอาการบาดเจ็บของตนเองและคนใกล้ชิด จากนั้นให้สวมรองเท้าหุ้มส้น เพื่อป้องกันเศษแก้วและของมีคมทิ่มแทง ระหว่างนั้นให้ทำการตรวจสอบความเสียหายทั้งภายในและภายนอกตัวบ้าน เสร็จแล้วให้รีบอพยพออกไปจากตัวบ้านทันที ทุกครั้งที่เกิดอุบัติภัย อย่าเพิ่งตื่นตระหนก ให้รีบศึกษาข้อมูลข่าวสารให้ชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เพื่อการวางแผนและตัดสินใจที่ถูกต้องต่อไปนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักการโยธา กรุงเทพมหานคร พายุหรือวาตภัย เป็นภัยพิบัติที่เกิดจากแรงลมของพายุที่มีอำนาจในการทำลายล้างสูง เมื่อวัตถุไปกีดขวางทางลม แม้ในปัจจุบันพื้นที่กรุงเทพจะไม่มีเหตุวาตภัยเกิดขึ้นบ่อยครั้งก็ตาม แต่ทุกครั้งที่เกิดเหตุวาตภัยก็ได้สร้างความเสียหายทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอย่างมหาศาล ภาพความเสียหายเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะกับบ้านอันเป็นที่รักของเรา ตอนนี้ถึงเวลาที่เรามารู้จักกับวิธีเตรียมการป้องกัน และรับมือเหตุวาตภัยอย่างถูกต้อง ทั้งก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ เพื่อเป็นการบรรเทาความรุนแรง รวมถึงลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกันครับ ก่อนเกิดเหตุ ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างสม่ำเสมอ ควรเตรียมบ้าน โดยการตรวจสอบความแข็งแรงของโครงสร้างตัวบ้าน ตรวจเช็คการยึดติดของกลอนประตู หน้าต่าง ตรวจสอบเสาไฟฟ้าและสายไฟฟ้า ทั้งภายในและภายนอกบริเวณบ้าน นอกจากนี้ควรระวังไม่ให้มีวัสดุหรือกิ่งไม้เกี่ยวกับสายไฟ พร้อมทั้งหมั่นตัดต้นไม้สูงเพื่อป้องกันไม่ให้ล้มทับตัวบ้านครับ ขณะเกิดเหตุ เมื่อเริ่มมีพายุให้หลบอยู่ในที่กำบัง จนกว่าพายุจะสงบลง ปิดกั้นช่องทางลมทั้งประตูหน้าต่าง งดใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและโทรศัพท์มือถือทุกประเภท หลังเกิดเหตุ ตรวจสอบความเสียหายทั้งภายในและภายนอกตัวบ้าน หากมีต้นไม้เสาไฟฟ้าล้มท่อประปาแตก ให้รีบติดต่อเจ้าหน้าที่เข้าทำการซ่อมแซมโดยเร็ว นอกจากนี้อย่าเพิ่งใช้น้ำประปาเพราะน้ำอาจสกปรกและมีเชื้อโรคปนเปื้อนครับ สำหรับวิศวกรที่ออกแบบโครงสร้างอาคาร จะต้องทำการศึกษาเรื่องของแรงลมให้ดี เพราะความแรงลมตามที่กฎหมายกำหนด อาจจะต่ำกว่าแรงลมที่เกิดขึ้นจริง และในการคำนวณควรจะหาข้อมูลแรงลมในแต่ละสถานที่ให้ถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวก่อนครับ สำหรับท่านเจ้าของอาคารตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้ทั้ง 9 ประเภท ได้แก่ อาคารสูง อาคารขนาดใหญ่พิเศษ อาคารชุมนุมคน โรงมหรสพ โรงแรม อาคารชุดหรืออาคารอยู่อาศัยรวม อาคารโรงงาน ป้าย และสถานบริการ อย่าลืมทำการตรวจสอบอาคารประจำปีกันนะครับ เพราะจะเป็นการเพิ่มความปลอดภัย และป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากอุบัติภัยได้ครับ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร